สวัสดีครับ นี้มีมัมมี่ มัมมี่ หนึ่งอัตรา เอ้า ไม่ใช่มัมมี่เหรอ นี่ใครเนี่ย อะ นี่ใคร เอ้า นึกว่ามัมมี่ อะ วิถีเด็กยุคโควิด ก็จะ เครียด เหมือนเด็กเก็บกดไปทุกวัน เอานี่ครับ ตอนนี้กำลังจะซักผ้าครับ ได้เครื่องซักผ้ามาแล้ว โอ้ย เป็นบุญมาก สามเดือนซักมือ อ่ะ ถ้าช่วงไหนฝนตกก็เอาไปตาก โอ้ไม่ใช่อ่ะ เอาไปปั่นบ้านยายงาม อุ๊ย อ่ะ
วันนี้
เอาเล่นให้มันสนุกไป
คือมนุษย์งี่เง่า
อ่ะ โอเค อ่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามเลยครับ สวัสดีครับ มัมมี่ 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 อ่ะ มัมมี่ มัมมัมนมหรือยังรุ่นนี้ มัมมัมนมหรือยัง
มัมมัมลงแล้ว
มัมนมแล้วเหรอ เธอชื่ออะไร
ชื่อมัมมี่ปีเตอร์
มัมมี่เลยนะ
มัมมี่มิสเตอร์
โอ้เหรอ เธอมาจากไหน
ฉันกินตัวได้ด้วย
เธอมาจากประเทศไหนเนี่ย
ประเทศเกาหลี
โอ้ประเทศเกาหลีเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้แค่นี้ก็สนุก เด็กน้อยเอ้ย เอาไปแล้วครับ บ๊ายบาย มัมมี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เพื่อนๆหน่อย บ๊ายบาย สวัสดี ครับ เพื่อนเพื่อน บ๊ายบาย เอาเพื่อนๆเห็นพี่เปาไหมเอาพี่เปาแงหน้ามาสิ เพื่อนๆเห็นพี่เปาไหม แงหน้ามา พี่เปาอยู่ไหน อ่ะนอนนิ่งๆสิ เปิดหน้าขึ้นมาอ่ะ อยู่ในกองผ้าพี่เปาอยู่ไหนเนาะ พี่เปาอยู่ไหนเนาะ ไม่เห็นน่ะ แวบๆ ผีกระสือหรือเปล่า หรือผีกระหังเนี่ย
ดูดูที่นอนนี่นะมันยืดได้ด้วยดูดิ
อ๋อใช่ครับ ของโตโต้ครับมันก็เลยเป็นแบบนี้
มันเป็นที่นอนยางยืด
เมื่อกี้ชอบแบบชอบยี่ห้อโตโต้ เพราะว่ามันรัด มันไม่ใช่รัดมุมอย่างเดียว มันรัดขอบไปหมดทุกอย่าง ก็เลยชอบ มันก็เลยตึงดีด้านข้าง เพราะมันรัด ขอบ รัดมุม แล้วก็รัดด้านข้างไปหมด เอาไปแล้วครับ
เชฟวีเซิร์ฟ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
ขึ้นมาทำไม
อ่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาจารย์เอยิ้ม อ่ะยิ้มหวานยังไง
พอเห็นคนมันจะหุบเข้า
อุ้ยตายแล้วอ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พอไม่มีคนจะเปิดออก
<laughs> หมาเอ้ย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ